สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2024 นะ ชาวราศีเมษวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่าง ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีเมษก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็อยากจะขอพรจาก Art Angels จากเหล่าเทวดานางฟ้า ที่จะมอบให้กับชาวราศีเมษ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีเมษนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกนะ ว้าว all is well ว้าว สัญญาณดีมากๆนะคะ ทุกอย่างในชีวิตคุณ คุณจะได้รับพรนะคะ จากเหล่าเทวดานางฟ้า ให้ทุกอย่างราบรื่นดีงามมากๆ อะไรที่เป็นสิ่งที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนเนี่ย ตอนนี้เหมือนมันจะคลี่คลายไปเลยนะคะ เหล่าเทวดานางฟ้าจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความสว่างสดใสนะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามที่มันควรเป็น และจะเป็นชีวิตที่ราบรื่นสวยงามมากๆนะคะ สำหรับตัวคุณนะคะ เหมือนเปิดทางเปิดเส้นทางสว่างให้กับชาวราศีเมษเลยนะ พลังดีมาก เรามาดูกันต่อนะคะ ขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีเมษหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีเมษนะคะ ขอสับเลือกไพ่ให้คุณก่อนนะ เลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณเปิดมาแล้วนะคะ มี1ไม้เท้านะคะ ราชินีถือไม้เท้า 9 ดาบ 9 ไม้เท้า แล้วก็สัญญาณ The Moon ว้าว พลังงานของตัวคุณนะคะ เป็นพลังงานการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การลงหลักปักฐานนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะแบบนั่งบัลลังก์เลยนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน หมายความว่าจะประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานความมั่นคงนะคะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานใหม่ ตำแหน่งใหม่ สิ่งใหม่ อะไรใหม่ๆที่คุณจะลงทุนอย่างนั้นก็ได้ คุณอาจจะเป็นนักธุรกิจใหม่ที่ประสบความสำเร็จและมั่นคงนะคะ พลังงานสัญญาณคือจะนั่งบัลลังก์เลยนะในสิ่งที่คุณทำนะคะ พลังดีมากๆ แน่นอนว่ามันมีเรื่องราวที่ทำให้เราคิดมากบ้าง นอนไม่หลับบ้างนะคะ แต่นั่นก็น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่เราต้องปรับเปลี่ยนฐานพลังงานไปสู่ความมั่นคงมากขึ้น ก็อาจจะทำให้เราต้องคิดหรือว่าต้องตัดสินใจอะไรหลายอย่างมากขึ้นนะคะ สัญญาณของความรักมีเกณฑ์ที่จะได้ลงหลักปักฐาน หรืออาจจะตั้งต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคู่ของคุณนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนไกล คนที่คุณรอคอย อาจจะเป็นคนที่สื่อสารทางไกลเจอกันผ่านโลกโซเชียลโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะว่ามีสัญญาณไม้เท้าขึ้นมาเยอะเลย พลังงานของการพิสูจน์ตัวเองนะคะ การพิสูจน์ตัวเอง การพิสูจน์ความรัก พลังงานของชาวราศีเมษเนี่ย ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ความรัก ประสบการณ์อะไรบางอย่าง ทำให้ชาวราศีเมษเนี่ย เริ่มคัดกรองหรือว่ามีความรอบคอบมากขึ้นในเรื่องความรัก หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตอ่ะ มันเหมือนเราจะไม่รีบทำ เราจะไม่รีบตัดสินใจแล้วอะนะคะ เราจะใช้เวลาพิถีพิถันละเมียดละไมกับมันมากขึ้นนะคะ ให้เวลากับสิ่งนั้นมากขึ้น ถ้าเป็นเรื่องความรักก็อาจจะใช้เวลาในการคุยกันพิสูจน์ใจพิสูจน์รักกันนะคะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณมั่นใจว่าอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นมันจะไม่เกิดซ้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาเตือนนะ เข้ามาแจ้งเตือนกับชาวราศีเมษนะคะว่าเวลาทำอะไรก็ขอให้มั่นใจก่อนทุกครั้ง ดังนั้นอะไรที่เป็นความสับสนในหัวใจอ่ะ ผู้อ่านเห็นว่าชาวราศีเมษเนี่ยจะใช้เวลาในการที่จะทบทวนสิ่งนั้นหรือว่าพิสูจน์สิ่งนั้นนะคะ แล้วจะทำให้คุณได้พบเจอสิ่งที่คุณตั้งใจนะ มันมีแรงดึงดูด สัญญาณเดอะมูนคือแรงดึงดูดที่จิตวิญญาณเนี่ยไปผูกพันไว้นะคะ อะไรที่ผูกพันไว้เรื่องของความรัก เรื่องของคำสัญญา เรื่องของสิ่งที่เราจะต้องทำอ่ะ เหมือนเราไปสัญญาอะไรไว้นะคะ มันจะมีเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตเรานะ ว้าว พลังงานความรักก็มีแรงดึงดูดคู่โซเมตนะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณเข้ามาด้วยนะ ว้าว ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณของชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีสัญญาณเป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ 8 ไม้เท้าที่พลิกมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีสัญญาณของ2ดาบ ว้าว ใช่เลย มีเรื่องของการตัดสินใจนะคะ มีอะไรที่คุณต้องตัดสินใจ มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ 8 ไม้เท้า การเดินทางหรือการสื่อสารผ่านโลกโซเชียล โลกออนไลน์ การสื่อสารอะไรที่พุ่งมาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ หรือการที่คุณอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่พุ่งไปหาเขาอย่างรวดเร็วก็ได้ มีพลังของความใจเย็นเข้ามาเบรกบ้างนะคะ ความใจเย็นคืออัศวินถือเหรียญ แล้วเริ่มมองอนาคตแบบที่มีความระมัดระวังนะคะ จะทำให้คุณสามารถที่จะตัดสินใจดีลอะไรบางอย่าง สองดาบในที่นี้เหมือนเป็นการดีลกัน เป็นการตกลงกันนะคะ ถ้าหากเป็นเรื่องความรัก ก็อาจจะได้พูดคุยเปิดใจหรือดีลกันอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเลือกนะคะ เลือกเส้นทางความรัก เลือกเส้นทางชีวิต เลือกทิศทางที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือเลือกทิศทางของตัวเองอะนะคะ ว้าว มาดูสัญญาณคู่ของคุณนะคะ สัญญาณคู่ของชาวราศีเมษนะ ในช่วงพฤศจิเป็นยังไง มาแล้ว โอ้โห สัญญาณ1เหรียญนะคะ สัญญาณเด็กถือเหรียญ แล้วก็สัญญาณ7ไม้เท้า เป็นคนที่สายเปย์เลยนะคะ เป็นคนที่จะมอบความรักให้คุณ มอบทั้งความรักและความมั่นคงให้คุณ เขาคนนี้อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สวยงาม ทั้งเรื่องของชีวิตและความรักเลยนะคะ ทุกเรื่องเนี่ย เหมือนเขาอยากจะเริ่มต้นอะไรที่ดีงามอะ สิ่งที่เขาตั้งใจคืออยากจะเหมือนรีเซ็ตทุกอย่างเลย อะไรที่มันไม่ work ในชีวิตนะคะ แล้วเขาขอเริ่มต้นนับใหม่นับหนึ่งใหม่เลยนะคะ เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย เพราะเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วก็จะ เขาจะแบบเป้าหมายชัดเจนอะ เป็นคนที่สม่ำเสมอในการพัฒนาตัวเองนะคะ พลังงานของคุณเป็นอัศวินถือเหรียญ แล้วเขาก็เป็นเด็กถือเหรียญและ1เหรียญ แสดงว่าคุณและเขาจะมีการวางเป้าหมายในชีวิตที่ ไม่ รีบร้อนไม่หัวร้อน เมื่อคุณได้คุยกันหรือมีการบริหารเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเปิดใจกันเนี่ย น่าจะมีทิศทางที่สวยงามนะ เพราะว่า มีเป้าหมายที่จะพัฒนาให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองอะนะ มาขยายสัญญาณเขาคนนี้ต่อนะคะ คู่ของคุณนะ คู่ชาวราศีเมษ 4เหรียญ คนนี้น่าจะเก็บเงินเก่งนะคะ เตรียมความพร้อมเก็บเงินนะคะ หาเงินใหญ่เลยตอนนี้ คนคนนี้นะ ถ้าเขายังโสดหรือไม่เจอคนรักเนี่ย จะลุยเก็บเงินหาเงินอย่างเดียวเลยนะคะ <laughs> เป็นคนที่ตั้งใจขยันหาเงินมากๆ 2เหรียญใช่เลย จะบริหารจัดการลงทุนชีวิตอะไรมากมายนะคะ เน้นเรื่องเงินเป็นหลักเพื่อความมั่นคง พลังงานของเขาเนี่ย ถ้าหากมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาก็อาจจะมองคนหลายๆคนในเวลาเดียวกัน ยังไม่ฟันธงนะคะ ยังไม่เลือกใคร เมื่อเขาเจอกันกับคุณแล้วมีเป้าหมายชีวิตเดียวกันน่ะ นั่นแหละเขาถึงจะเริ่มที่จะ มองเห็นว่าคนคนนี้มีเป้าหมายชีวิตทิศทางเดียวกันนะ ทัศนคติมุมมองเดียวกันอะไรเงี้ย เขาจะเริ่มศึกษาคุณนะคะ โอ้โห Hermit ใช่เลย เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว อาจจะเป็น introvert หรือว่า คนคนนี้นะคะ มีสัญญาณที่เขาจะเหมือน พัฒนาตนเองเรื่องของฐานจิตอะ พลังงานของเขาเป็นคนที่ตื่นรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองดีมากเลย มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มองเห็นว่าเป้าหมายชีวิตคืออะไรนะคะ ดังนั้นการที่เขาจะมีความรักก็ต้องเป็นคนที่ มีแนวคิดใช้ชีวิตแบบทัดเทียมกันเท่าเทียมกันน่ะนะ โอ้โห 4ถ้วย ใช่เลย เป็นคนที่จะไม่มอบหัวใจให้ใครง่ายๆนะคะ เขามีเป้าหมายในเรื่องความรักชัดเจน คนที่เขาเลือกก็ จะเลือกคนที่ชัดเจนอะ มองในทิศทางเดียวกัน ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ทัดเทียมกันนะคะ ดังนั้นใครมา ขายขนมจีบเขา หรือว่าพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตเขาอะ บางทีเขาไม่สนใจนะคะ เป็นคนช่างเลือกว่างั้นเถอะ โอ้โห The Lovers อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยเจอความรักที่แบบเคยหลงรักคลั่งรักมาก่อน แล้วมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนคนนี้ได้เรียนรู้ชีวิตนะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่โรแมนติกมากๆ คลั่งรักมากๆนะ เพียงแค่ว่ามันมีประสบการณ์หรือมีมุมมองอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คนคนนี้ เขาเก็บตัวพักใจแล้วก็หันมาดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองให้มั่นคง การที่เขาเปิดใจเพื่อที่จะได้เจอคุณหรือว่า คบใครอีกครั้งหนึ่งหรือรักใครอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะค่อนข้างคิดเยอะนะ พลังงานของความรักเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่โรแมนติกมากๆ เมื่อเขาเปิดใจให้คุณนะคะ คุณจะประทับใจในความน่ารักของเขาอะ คนคนนี้ค่อนข้างลึกซึ้งมากในการใช้ชีวิตนะคะ โอ้โห Death and Rebirth ใช่เลย เขาจะเกิดใหม่ อะไรที่เคยเป็นบทเรียนในชีวิตเขา เขาจะเคลียร์ให้จบลงไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เกิดใหม่เลยนะคะ Rebirth โอ้โห The Magician มาแบบเหนือเมฆมากๆนะคะ เป็นคนเก่งมากด้วย แล้วก็สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ย มักเป็นสิ่งที่ชัดเจนนะ เป็นคนมีไหวพริบดี ตัดสินใจทุกอย่างชัดเจน โอ้โห สามดาบ เพราะอะไรก็เพราะว่ากลัวอกหักนั่นเอง <laughs> เขาไม่อยากผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ เขาเก็บตัวพักใจอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากเรียนรู้ชีวิตเพื่อการตื่นรู้อะ ตื่นรู้ความเข้าใจชีวิต และเขาก็ไม่อยากจะอกหัก ดังนั้นเขาจึงเป็นคนช่างเลือก เพราะไม่อยากจะผิดหวังนะคะ ว้าว โอ้โห 9ถ้วย เป็นคนที่อยู่คนเดียวก็ได้แบบโสดๆ หล่อๆ สวยๆ ไปนะคะ ร่ำรวยด้วย แล้วก็มีเสน่ห์มากด้วยนะคะ สิ่งสำคัญของเขาเลยคือ เขาต้องการคนที่รักเขาจริงๆ เขาต้องการรักแท้ เขาต้องการคนที่เห็นตัวตนของเขาจริงๆอะ สามารถยอมรับตัวตนของเขาและรักเขานะคะ ในสิ่งที่เขาเป็นนะ คือเขาจะตัดคนที่รักเงินของเขาอะนะ แต่ถ้ามีเป้าหมายในเรื่องการพัฒนาชีวิตให้มั่นคงไปเหมือนกันน่ะ ช่วยกันไปอะไรเงี้ย เป็นที่ปรึกษากันไป support กันไป ดูแลกันไปอ่ะ เขาโอเคนะคะ สิ่งสำคัญมากคือต้องการรักแท้ โอ้โห สัญญาณอัศวินถ้วย เพราะว่าเขาต้องการความรักที่โรแมนติกหวานแหววรักกันจริงๆนะคะ เป็นคู่แท้ มาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีเมษและความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน มาแล้ว โอ้โห The Sun ขึ้นมาว้าวเลย พลังของ The Witch นะคะ หรือ The Magician นะคะ แล้วก็พลังของสามไม้เท้า ว้าว สัญญาณมีทั้ง The Moon และ The Sun พลังงานจักรวาลขับเคลื่อนนะคะ ถ้าจักรวาลขับเคลื่อนเมื่อไหร่แสดงว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็ต้องมาลงเอยกันนะคะ สัญญาณของคุณและเขาเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะ เป็นการตั้งจิตอธิษฐานแรงอธิษฐานก็ได้ทั้งฝั่งคุณและเขาเลยนะคะ จะทำให้คนที่เป็นคู่กันได้มาลงเอยกัน คนที่รอคอยนะคะ มีความเป็นไปได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะ คนที่รอคอยจะได้มาลงเอยกันแล้วเป็นเดอะซันเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักและในชีวิตด้วยนะ พลังดีมากๆ มาดูต่อนะคะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะ มาแล้ว สัญญาณของ The High Priestess นะคะ ว้าว แล้วพลังของเด็กถือถ้วย 6 เหรียญ พลังงานการเริ่มต้นความรักใหม่ เป็นสัญญาณของคู่ที่มีศีลเสมอกัน คู่ที่จะได้มาลงเอยกันนะคะ มีสัญญาณว่าอาจจะคุยกันก่อนโดยที่ยังไม่ได้เปิดเผย status สถานะนะคะ และจะรอเวลาในการเปิดเผย status สถานะที่ชัดเจน มันเหมือนกับศึกษากันไปจนกระทั่งมั่นใจนะคะ แล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะ ว้าว ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีเมษบ้างนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน เรื่องของความรักนะ Release your ex นะคะ ปลดปล่อยพลังงานลบๆ พลังงานเก่าๆในชีวิตเรานะ อะไรที่จิตวิญญาณเราเผลอไปยึดเอาไว้อะ อันนั้นแหละเราจะต้องปลดปล่อยนะคะ เพื่อที่ว่าพลังงานบวกจะได้เด่นขึ้นมาและมีแรงดึงดูดที่ดีมากๆนะคะ Make the effort ขอให้มีความพยายามนะคะ ความรักที่ดีเยี่ยมกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ สิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุด เข้ามาในชีวิตคุณ ดังนั้นขอให้คุณพยายามไม่ท้อแท้ ไม่เข็ดหลาบกับความรักไปก่อนนะคะ ขอให้คุณตั้งใจมีความพยายาม และมีศรัทธาด้วยนะ โอ้โห reconciliation ชัดเจนมาก พลังงานของการกลับมาคืนดีนะคะ ใครบางคนจากอดีตจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ว้าว พลังงานสัญญาณเก่าก็มาชัดมากเลยนะคะ คนเก่าหรืออาจจะเป็นใครคนหนึ่งในอดีตที่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วกลับเข้ามา รีเทิร์น กลับเข้ามาในชีวิตเราก็ได้นะ โอ้โห Honeymoon จะหวานแหววมากด้วย พลังงานดีงามนะคะ สัญญาณของชาวราศีเมษบางคู่นะคะ ถ้าหากว่าคุณกับเขาเนี่ยได้ใช้เวลาด้วยกันเนี่ยจะหวานมาก ถ้าหากไม่ได้เดินทางก็จะได้คุยกันอะคุยกันก็จะหวานมากเลยนะ โอ้โห เหมือนไป Honeymoon เลยนะ ยิ่งรักกันมากกว่าเดิมนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าหากเป็นคู่กันอยู่แล้ว ช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณทั้งคู่เนี่ยควรคิดเรื่องของการ Honeymoon หรือว่าไปท่องเที่ยวอะไรที่ทำให้เราสบายใจนะคะ คนรักความรักก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้น เพราะว่าจะสวีทมากๆเลยนะคะ ไป Honeymoon กันนะ ว้าวมาก ทีนี้ผู้อ่านขอสัญญาณจาก Whisper of Love นะคะ อยากบอกอะไรสำหรับชาวราศีเมษบ้าง โอ้โห Love makes the difference ความรักจะสร้างความเปลี่ยนแปลง สร้างความแตกต่างในชีวิตคุณนะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะ พลังงานของความมั่นคงในความรัก หรือการที่คุณมองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ จะยิ่งทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเหมือนได้พบเจอสิ่งใหม่ที่แตกต่างจากเดิมที่สวยงามมากๆ โอ้โห New Love ชัดเลยนะคะ ชัดเจนมาก จะพบเจอความรักใหม่ ในภาพนี้ก็คือเอื้อมมือไปรับความรักใหม่ครั้งนี้เข้ามาในชีวิตเราเลยนะคะ จะทำให้จิตวิญญาณของเราเจริญเติบโตขึ้นอย่างสวยงาม มีพลังความรักที่ดีงามนะ สัญญาณความรักใหม่นะคะ ความรักใหม่อาจจะเกิดจากใครคนหนึ่งในอดีตก็ได้ เป็นความรักในมิติใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ เป็นพลังที่สวยงาม มันจะสร้างความแตกต่างนะ ออกมาย้ำแล้ว พลังดีมาก โอ้โห do something for someone ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อใครบางคนแล้วนะคะ ความรักถ้าอยู่เฉยๆ ก็อาจจะยังไม่ได้เข้ามาในชีวิตเรานะ เราก็อาจจะต้องลุกขึ้นมานะคะ เปิดประตูเปิดทางให้ความรักเข้ามาในชีวิตเราด้วยนะ โอ้โห พลังดีมากๆ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์และในชีวิต รักษาสุขภาพด้วยปลอดภัยและปลอดโรคแล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ